สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ใครว่าศิลปินนักร้องนักแสดงจะไม่ได้รับผลกระทบจากช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ที่ไหนได้โดนเต็มๆนะคะ ไม่เชื่อไปฟังจากปากศิลปินสาวสวยเสียงดีอย่าง Takkatan ชลดาได้เลยค่ะ
โอ้ ต้องบอกว่าเรื่องโควิดเนี่ยมันมีผลกระทบกับทุกคนนะคะ อย่างอาชีพอย่างพวกแตนเนี่ย ดารานักร้องเนี่ย ทุกคนมองว่าไม่มีผลกระทบหรอก คิดผิดนะคะ ไม่ใช่ ผลกระทบโดยตรงแล้วก็อย่างมากด้วย เพราะว่าพวกเราเนี่ยทำงานกันเป็นหน้าเทศกาลใช่ไหมคะ พฤศจิกา มกรา กุมภา มีนา เมษา เนี่ย อันนี้คือหน้างานพวกเราที่พวกเราวิ่งกันทำงาน แล้วหลังจากนั้นส่วนใหญ่หลายๆคนที่มันไม่มีงานหน้าฝนน่ะ เขาก็ใช้เงินเก่ากัน หรือบางคนที่แบบมีรายการก็โชคดีไป แต่แบบบางคนที่แบบไม่ได้มีชื่อเสียงเปี้ยงป้างดังเยอะ ก็กินเงินเก่าเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือหมายความว่า เอ่อ โควิดมีตั้งแต่มีนาจนตอนเนี้ยสิ้นสุดเมษาแล้วเนี่ย ยัง ยังไม่จบเรื่องโควิด แล้วก็ยังไม่มีแพลนว่าพวกเราจะได้ทำงานกันเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าปีนี้ทั้งปี อาชีพอย่างพวกเราคือไปหมดแล้วทั้งปีนะคะ เอ่อ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าวงลูกวงอยู่ยังไง คือเอาง่ายๆแตนโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าก่อนหน้านี้ เอ่อ การทำงานอะไรของแตน การดูแลของแตน แตนค่อนข้างดูแลเขามาดีมากนะคะ แล้วตอนนี้ก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังคงเก็บเงินเก่ากินไปก่อนนะคะ ใช่ ก็ยังไม่มีใครแบบว่ามาโอดโอยหรือแบบขอความช่วยเหลือจากแตนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาเกรงใจด้วย หรือแบบสองเขาก็เอ่อพอมีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้าง เอ่อ protect เขาเต็มที่ค่ะ เห็นใจกับทุกๆคนโดยเฉพาะสายอาชีพเดียวกันที่แบบว่าโดนผลกระทบ คือเอาง่ายๆทุกคนในประเทศไทยลำบากหมดตอนเนี้ย เชื่อว่าเดี๋ยวพวกเราก็ผ่านมันไปได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมา เพียงแต่ว่าพวกเราต้องร่วมมือร่วมใจกันแบบหยุดเชื้ออยู่บ้าน แบบไม่ต้องแบบออกไปเตะเตะหรือตะเวนที่ไหนอะไรที่ไม่จำเป็นก็แบบต้องงดงดเลี่ยงๆนะคะ ดีที่สุดทุกอย่างมันจะกลับมาได้เร็วมากขึ้น ถ้าเกิดพวกเราร่วมมือกัน แล้วมันจะกลับมาได้เร็ว
เพราะฉะนั้นพวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะ ข่าวลูกทุ่งขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆอาชีพ ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย